ไม่สำหรับพี่อะพี่รู้สึกว่าแบบสิ่งที่เดียเป็นก็ไม่ได้ผิดแต่แบบจะมีช่องว่างหรือไม่มีช่องว่างหรืออะไรเนี่ยก็ไม่ได้ผิดสิ่งที่ต้องเป็นก็คือ เราก็ต้องไฟอะ
พี่ไม่รู้จริงๆหรือพี่แกล้งไม่รู้พี่จะสู้กันกับ ยิ้มไหม
พี่ก็จะทำตัวของพี่อยู่อย่างเงี้ย
อยู่อย่างนี้คือก็แบบเนี้ย
มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นเรื่องไม่บังเอิญแต่สุดท้ายจะบังเอิญหรือไม่บังเอิญมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขาจะสร้างให้มันบังเอิญมันก็ไม่ผิดอ่ะก็เขาก็ ชอบกันอ่ะ
มึงจะยังไงกับน้องเขาล่ะ
กับน้องยิ้มเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืออยากอธิบายให้มันดีอ่ะ คือตอนนี้มันคิดเป็นพี่น้องจริงๆที่อยากจะพยายามอธิบาย ซึ่งแบบโอเคสรุปเลยคือระยะ6วันเนี้ย ไม่น่าจะเกินคำว่าพี่น้องมันใช้เวลา2วันเองพี่ตอนเนี้ยถ้าความจริงก็อย่างที่พี่ให้คำปรึกษาผมเนาะให้คำปรึกษาที่ดีที่ว่าแบบเราควรบอกน้องเขาเลยว่าเราไม่ได้แบบคิดอะไรกับน้องเขาแต่ในมุมมองของปาร์คอะปาร์คมองว่าคือมันแค่2วันเราจะแบบไปบอกน้องเขาเลยว่าเฮ้ยเราเป็นได้แค่พี่น้องนะ อะไรอย่างเงี้ยแบบทันทีเลย ซึ่งกับแอนเดียผมก็ไม่รู้ว่า แบบผมจะได้แบบเขาจะชอบผม จะสุดท้ายลงเอยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
โน้ตมีอะไรจะปรึกไอ้นั่นน้องไหม
นี่เราจะด่าน้องมา
ไม่ด่ามันคือมันเป็นความรู้สึกของน้องที่เขานอยมาเองไง จริงๆแล้วถ้าผู้หญิงเขามีความที่แบบ สตรองหน่อย มันจะเก็บอารมณ์ได้ดีกว่านี้แต่นี่คือเขาปล่อยมาเลยไง ปุ๊บพอปล่อยปุ๊บเรา
เราจะลำบากใจ
เราลำบากใจทันทีเลย
ผมรู้สึกว่ามันกดดันอ่ะ
ใช่จังหวะที่เขาพูดกับพี่อ่ะ ที่พี่พูดกับเขาว่า พี่ไม่อยากเห็นเขาร้องไห้เพราะพี่อ่ะพี่รู้สึกจริงๆนะเว้ยพี่รู้สึกว่า แบบอย่าร้องไห้เพราะเรื่องตอนนี้เลยอะไรเงี้ยแบบให้เวลามันแบบได้พิสูจน์ได้แบบให้ร่วมทริปกันอย่างสนุกสนานดีกว่าอย่างเงี้ยแบบซึ่งอันเนี้ยแบบเป็นคนที่เซนซิทีฟกับน้ำตาผู้หญิงมาก คือถ้ายิ่งน้องมาร้องไห้ใส่เงี้ยเราก็ไม่กล้าจะพูดตรงๆกับน้องทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่กับแอนเดียเราคือเขาสเปคเราเราก็ได้พูดคุยกับเขาเห็นอยู่ทั้งทริป จู่ก็ได้นั่งข้างกันเยอะสุดอยู่ข้างกันตลอด
เขา
ก็ไม่รู้จะคุยกับใคร
เขามากูก็เห็นแล้ว
แบบขึ้นรถตู้อย่างเงี้ยพวกพี่ก็แบบเอ้าขึ้นก่อนละผมพยายามจะไม่ได้แบบพยายามไม่น่าจะนั่งข้างเขาสุดท้ายมันก็ล็อกเหลือแค่2ที่สุดท้ายข้างหน้าให้นั่งด้วยกันก็เราต้องนั่งด้วยกันอีกเพราะว่าแอนเดียแบบเป็นเหมือนเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็เป็น ถ้าพูดถึงสเปคของผู้หญิงก็คือ เป็นสเปคของพี่แล้วก็เหมือนเราได้พูดคุยกันเยอะเป็นพิเศษ ทำให้พี่ก็รู้สึกประทับใจ